ฉันบอกให้เธอจ่ายเธอก็ต้องจ่ายและต้องจ่ายด้วยจำนวนเต็มด้วย แต่นี่เธอไม่จ่ายแม้แต่บาทเดียวเลย พวกแกกล้าที่จะทำรถที่ฉันรักมากเป็นรอย ฉันไม่มีทางปล่อยพวกแกไปง่ายๆแน่
นี่นาย ฉันยอมรับว่าฉันทำรถของนายเป็นรอย แต่นายไม่สามารถเรียกเก็บเงินแพงขนาดนั้นได้ ถึงแม้ว่าจะเอารถของนายไปขายก็ตามมันก็ไม่ได้ถึงหนึ่งแสนหรอก
เธอรู้อะไรไหมรถยนต์คือบ้านหลังที่สองของมนุษย์ ดังนั้นจึงมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมสำหรับความเสียหายทางจิตใจ เธอได้สร้างความเสียหายทางจิตใจให้กับฉัน และมันก็ไม่สามารถชดเชยได้ ถ้าเธอยอมปฏิบัติฉันสักเล็กน้อย ฉันก็อาจจะลืมเรื่องวันนี้ไปเลยก็ได้
ทำไมนายถึงไม่พูดอะไรเลย นั่นแฟนของนายกำลังถูกรังแกอยู่นะ แต่นายกลับไปยืนอยู่หลบข้างหลังฉันแล้วก็ดูฉันโดนรังแก
ฉัน นี่คุณชายในประเทศของเราก็มีกฎหมายเหมือนกันนะ
โอ้พระเจ้า ฉันจะบ้าตาย เขาดูเหมือนพลเมืองที่ปฏิบัติตามกฎหมายสำหรับนายงั้นเหรอ ฉันไปเอาคนแบบนี้มาเป็นแฟนได้ไงเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะบ้าตายจริงๆ เธอควรที่จะทิ้งเขาและตามฉันมา ฉันจะทำให้เธอรู้ว่าผู้ชายที่แท้จริงเป็นยังไง เฮ้ เจ้างั่ง ฉันชดใช้ให้นายได้สูงสุดแค่สองร้อยเท่านั้น ไม่งั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจ สองร้อยนี่เธอเห็นฉันเป็นขอทานหรือไงกัน ถ้าจะให้ฉันพูดจริงๆ ฉันก็ไม่สนใจเรื่องเงินหรอก ที่ฉันพูดกับเธอเพียงเพราะว่าฉันชอบในความสวยของเธอเท่านั้นแหละ
นี่นาย
โย่ นี่แกแบล็กเมย์คนตอนกลางวันแสกๆเลยเหรอ มันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ
พี่กับพี่สะใภ้ไม่ต้องกังวลพี่สาวของเธออยู่ตรงนี้แล้ว เร็วเข้ารีบจัดการเขาเลย
จู่ๆสถานะของฉันก็ลดฮวบลงอย่างรวดเร็ว แล้วฉันก็กลายเป็นเพียงอันธพาลคนหนึ่งเท่านั้น โอ้โห โทรศัพท์น่านดูดี มันดูแพงมาก
เธอซื้อโทรศัพท์เครื่องนั้นมาในราคาเท่าไหร่ สองพันแปดร้อยหยวน
ฉันรู้แล้วมันราคา สองแสนแปดหมื่นนี่เอง <laughs> ชอบหน้านางเอก <laughs> เพื่อนตัวน้อยนายได้ยินสิ่งที่ฉันพูดไหม ค่าเสียหายโทรศัพท์ที่นายเหยียบอยู่นั่นมันคือ สองแสนแปดหมื่น หยวน ตอนนี้นายต้องชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
สองแสนแปดหมื่น ราคามันจะขึ้นเยอะเกินไปแล้ว โทรศัพท์ราคา สองพันแปดร้อย ขึ้นไปถึง สองแสนแปดหมื่น แม้แต่บิ๊กไบค์ยังไม่สามารถเร็วขนาดนี้ได้เลย ว้าว สมแล้วที่เป็นพี่เขยของฉัน
แม้แต่ ยี่สิบแปด หยวนฉันก็ไม่จ่ายให้แกหรอกเฟ้ย ทำไมหน้าหมอนี่ดูคุ้นๆจัง นายแน่ใจแล้วหรอว่าจะไม่จ่ายนะ ฉันจะไม่ยอมจ่ายเด็ดขาด นายกล้าที่จะทุบตีฉันไหมล่ะ ฉันจะฆ่าแก แกคิดจะฆ่าฉันงั้นเหรอ แกคิดว่าฉันไม่กล้าทำอะไรแกหรือไง ขนาดเสี่ยวหญิงยังเอาชนะฉันไม่ได้เลย แล้วอันธพาลตัวน้อยๆแบบแกจะทำอะไรฉันได้
พี่เขยเป็นการต่อสู้ที่ดีมาก คุณเท่มากเลย ถ้าหากว่าผู้หญิงคนนี้เป็นพระเจ้าโลกใบนี้คงจะโกลาหลแน่
แก แก รอฉันอยู่ที่นี่แล้วอย่าวิ่งหนีไปไหนล่ะ ถ้าแกกล้าพอ เห็นไหมถ้าฉันไม่เอาชนะแก นี่ฉันเลิกออกมาได้แล้ว
ซุนเฟิง เจ้าหงหลิน เธอทั้งสองก็ออกมาด้วย
นายน้อยเราแอบอยู่ข้างหลังมานานแล้ว คันไม้คันมือชะมัด ถ้าพวกแกกล้าจริงๆก็รอก่อนสิ เดี๋ยวฉันโทรเรียกคนก่อน ตอนนี้มันไม่ยุติธรรม พูดอย่างกับว่าแกจะสามารถเอาชนะฉันได้ในการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งอย่างนั้นแหละ ไม่ต้องห่วง ฉันไม่เสียเวลากับแกแค่คนเดียวหรอก นักเลงตัวน้อยนี่ดูเหมือนว่าจะมีตัวช่วยมากมายพวกนายสามคนไปกับเขา และทำลายแก๊งของพวกเขาทิ้งซะ สอนให้เขารู้ว่าโลกที่แท้จริงเป็นยังไง ครับนายน้อย ค่ะนายน้อย ไปกันเถอะ พวกเราจะแสดงให้นายเห็นว่าความโหดร้ายของโลกใบนี้เป็นยังไง ไอ้เวรคิดว่าฉันกลัวพวกแกเหรอ ขึ้นมาเลยถ้าพวกแกมีความกล้ามากพอ มาดูกันว่าใครจะโดนกระทืบ จะมาข่มขู่ฉันแต่พวกแกมีแค่สามคนงั้นเหรอ พวกแกจะหยิ่งเกินไปแล้ว พี่เขยวันนี้คุณเก่งมากเลย ฉันแทบจะตกหลุมรักคุณแล้ว เออ เธอควรใช้เวลากับแฟนของเธอให้มากขึ้นนะ
เอิมฉันไม่อยากคุยกับเขา
เธอควรจะแนะนำเขาให้ฉันรู้จักบ้าง
ดูเขาให้ดี เฉิงชิง นี่คือพี่เขยของฉันเย่หวูเทียนผู้โด่งดัง เลียแข้งเลียขาเขาให้ดีล่ะ นายอาจจะได้งานทำเมื่อเรียนจบ
สวัสดีครับพี่เขย ผมชื่อเขาเฉิงชิง ผมเรียนที่มหาลัยเดียวกันกับหลี่ เราเพิ่งเริ่มออกเดทกันเมื่อเดือนก่อน เห็นได้ชัดว่าเขาเฉิงชิงดูเหมือนกับคนโง่ธรรมดาธรรมดา แต่ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าเขาคาดเดายาก
เฉินหลี่เธอยังเด็กอยู่ อย่าไปสนใจเธอเลย หูเทียนเธอกับเคอร์ซินอยู่ด้วยกันมาก็นานแล้ว เธอวางแผนจะทำอะไรกันเมื่อไหร่
เออ คุณป้าผมไม่ค่อยแน่ใจว่าคุณพูดถึงเรื่องอะไร เธอสองคนก็มีอายุพอตัวแล้วอยู่กันมาก็ตั้งนาน ถึงเวลาคิดเรื่องแต่งงานแล้ว เฉินและฉันต่างก็ชอบคุณ ดังนั้นเราคิดว่าคุณสองคนควรมั่นกันไว้ก่อนในตอนนี้ และอีกสามเดือนข้างหน้าคุณก็สามารถแต่งงานกันได้ คุณคิดว่าอย่างไง แม่ นี่แม่พูดอะไร แม่ไม่สามารถบังคับให้คนสองคนแต่งงานกันได้
ถูกต้อง ว้าว พี่สาวของฉันกำลังจะแต่งงานในที่สุด ฮ่าฮ่าฉันจะได้เป็นน้องสะใภ้แล้ว
ด้วยความสัตย์จริงผมไม่เคยคิดเรื่องงานแต่งเลยและไม่ได้เตรียมการใดๆเลย ผมรู้สึกเสมอว่างานแต่งนั้นห่างไกลจากผมมาก การตัดสินใจอย่างรวดเร็วไม่ใช่พฤติกรรมที่มีความรับผิดชอบ ได้โปรดยกโทษให้ผมด้วย ที่ไม่สามารถตอบตกลงได้ในตอนนี้ เฮ้ อย่าโกรธเลย ฉันยังไม่พร้อมจริงๆ เธอไม่ต้องการให้ฉันให้ความยินยอมแก่เธอโดยไม่คิดอะไรเลยใช่ไหม
ฉันไม่ได้โกรธ
ตอนนี้เราก็ทำได้ดีแล้วไม่ใช่หรอ แม้ว่าเราจะไม่มีใบสมรสกัน แต่เราก็มีช่วงเวลาที่มีความสุขได้ และเรื่องนี้มันก็กระทันหันเกินไปจริงๆ เราจะหารือเกี่ยวกับเรื่องงานแต่งได้ยังไง เมื่อเรามีความคิดกับสิ่งอื่นอยู่ ฉันต้องขอโทษสำหรับพฤติกรรมของแม่ฉันในวันนี้ ฉันขอโทษที่ทำให้นายคิดมาก และฉันก็รู้สึกผิดที่มีความคาดหวังเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันเสียใจที่ครอบครัวของเราทำให้นายอับอาย เธอก็รู้นี่ว่าฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น
ฉันเหนื่อยแล้ว ปล่อยฉันให้อยู่คนเดียว
นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่ ดูเหมือนว่าเราจะกลับมานอนแยกห้องกันอีกครั้ง
อาหารเช้าพร้อมกินแล้ว ฉันขอไปบริษัทก่อน
เธอยังโกรธอยู่หรอ หาเวลาทำให้เธอมีความสุขดีกว่า นายน้อยนักฆ่าคนนั้น เสี่ยวหญิง เธอยังไม่ได้กินอะไรทั้งวันเลย ไม่กินข้าวงั้นหรอ เธอคิดจะเรียกร้องความสนใจจากฉันหรือไง เกิดอะไรขึ้นกับอันธพาลน้อยเมื่อคืนนี้ มันถูกตัดสินเมื่อคืน พวกเขาสัญญาว่าจะประพฤติตนอย่างเหมาะสมในอนาคต ซุนเฟิงและเจ้าหงหลินได้กลับคืนไปหานายหญิงแล้ว แต่เสี่ยวหญิงไม่ง่ายเหมือนพวกอันธพาลน้อยเหล่านั้น คุณคิดจะทำอะไรหรอนายน้อย จะยังไงก็ช่างมาซื้อของขวัญกันก่อน หวูตง เขามาทำอะไรที่นี่ เขามาทำอะไรที่นี่ ฉันไม่ได้บอกหรอว่าห้ามใครรู้เรื่องนี้เด็ดขาด คอยคุ้มกันนายน้อยและจับตาดูเสี่ยวหญิง ผมไม่ได้มีสองร่างนะ ผมจะทำได้ไง ไม่ต้องห่วง หวูตงเชื่อถือได้อย่างแน่นอน ครั้งสุดท้ายที่เราไปที่ตลาดเซียงไห่ เขาเป็นคนจุดไฟเผาคลังสินค้าและทำความสะอาดจนเรียบร้อย จุดไฟคืออะไร ใครจะไปรู้ว่าเขาเดินบนเส้นทางที่ผิด หวูตงแสดงผลงานของนายให้นายน้อยเห็นสิ นายน้อยผมได้รับหน้าที่ให้ตรวจสอบเสี่ยวหญิงในช่วงเวลาสองวันที่ผ่านมา มีบันทึกในการอาบน้ำและเข้าห้องน้ำ ฉันใช้ฟังก์ชันจับภาพอัตโนมัติเพื่อให้แน่ใจว่าฉันไม่เห็นในสิ่งที่เธอควรมี เพื่อให้แน่ใจว่าการตรวจสอบไม่มีความผิดพลาดใดๆ ภาพพิเศษที่เกี่ยวข้องได้รับการบันทึกไว้ในไดรฟ์นี้ เพื่อให้นายน้อยได้ตรวจสอบตลอดเวลา นายทำงานได้ดีมาก จากนี้ไปภารกิจในการดูแลเสี่ยวหญิงจะเป็นของนาย เนื้อหาในไดรฟ์นี้ด้วยจิตวิญญาณแห่งความรับผิดชอบอย่างถึงที่สุด ฉันจะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเพื่อไม่ให้พลาดเบาะแสใดๆ ดีมาก คุ้มค่าที่ถูกเลือกโดยเฉินลี่ เขาเป็นคนที่น่านับถือมาก เพียงแค่ไม่น่าเชื่อถือเท่านั้น ทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้ ฉันจะไปหาเสี่ยวหญิง นายทั้งสองอยู่ที่นี่ โย่ นี่ใช่คุณนักฆ่าของเราหรือเปล่า เธอน้ำหนักลดไปเยอะมากเลยนะ เพียงแค่เวลาไม่กี่วัน ฉันได้ยินมาว่าเธอไม่กินข้าวเลย ทำไมเธอถึงทำแบบนั้นล่ะ ฉันชอบส่วนโค้งเว้ามากกว่าร่างกายที่หอมกระหร่อมนะ โอ้ที่รัก เธอไม่เชื่อฟังฉันเลย เธอต้องการที่จะชนะผู้คนเมื่อพบเขา เธอไม่ได้ไว้หน้าฉันเลย เธอยังไม่สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติกับร่างกายของเธองั้นเหรอ ฉันวางยาเธอก่อนที่ฉันจะจากไปเพื่อให้แน่ใจว่าร่างกายของเธอจะอ่อนแอ และตอนนี้เธอก็ไม่ต่างจากผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ขาสวยผลของการฝึกนี่ดีจริงๆ ความยืดหยุ่นนี่น่าทึ่งมาก
บ้าก้า อย่าสัมผัส
ที แอล ฉันต้องบอกคุณไหมเกี่ยวกับความหมายของคำว่าบักก้า ถ้าคุณไม่รู้จริงๆให้ถามมันใต้คอมเมนต์และเกือบแทบจะทุกคนจะบอกคุณว่ามันแปลว่ามีความสุข เธอจะโทษใครโดยไร้เหตุผลได้ยังไง ในฐานะแพทย์ฉันก็แค่ตรวจสุขภาพร่างกายของเธอ ฉันไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆ ตอนนี้ดูเหมือนว่าร่างกายน้อยๆของเธอสามารถต่อต้านความหิวได้
ปล่อยฉันนะ
ก็จบไปแล้วครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ผมมาเริ่มทำเมื่อตอนหกโมงเย็นนะครับ มาเสร็จตอนสองทุ่มสามนาทีอย่าทำแบบผมนะ แปลว่า อ่าไฟไฟโดนไฟโดนก้นอ่ะ ถึงจะทำอ่ะ แบบว่าไม่ไม่ไม่รู้จะทำไว้ครับ เป็น นิสัยที่ไม่ดีเลยนะครับผม เออ หมาแม่งก็เห่าเหลือเกิน ไอชิบหาย มึงมาเห่าอะไรกันตอนกูทำคลิปวะ เฮ้ย ก็มีอะไรจะอธิบายเกี่ยวกับพระเอกสักนิดนึงนะครับ มึงสมควรตายประมาณพันรอบจริงๆอ่ะ ผมก็เริ่มหมั่นไส้พระเอกแล้วแหละ โอ้โห เขาอุตส่าห์ปูทางมาให้ขนาดนี้แล้วมึงยังปฏิเสธเนาะ น่าหมั่นไส้จริงๆเลยว่าไหม ถ้าคิดผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ไปจริงๆแล้วบาย เออ พรุ่งนี้ผมจะอ่าลงทัวร์นาเมนต์ของ อาร์ วี นะครับ มันเป็นลงแรงไม่เสียดาวนะครับผม เพราะงั้นพรุ่งนี้มีแค่คลิปเดียวนะครับผม เข้าใจกันไว้นะครับผม ไปจริงๆแล้วบาย กี่รอบแล้ววะเนี่ย